ด่วนพรุ่งนี้ฝนมาวันแรก เริ่มอีสานก่อน สี่ถึงเจ็ด ธันวาคม หกแปด รับมือฝนทุกภาคบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตะภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกพิลาชัยทาง Facebook วันพุธที่ สาม ธันวาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา บริเวณพื้นที่นอกจากประเทศไทยทางตอนล่างอย่างภาคใต้แล้ว ประเทศไทยทางตอนบนก็จะมีฝนแทรกเข้ามา จากความชื้นที่เพิ่มมากขึ้น มวลอากาศเย็นถอย และมีการพัดนำของลมตะวันออก พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ และบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ดังนั้นนะครับ จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้ว โดยจะเริ่มจากในวันพรุ่งนี้ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคมนะครับ และในบางพื้นที่อาจจะเริ่มเข้ามาก่อนในคืนนี้ สาม ธันวาคมนะครับ ส่วนพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวมินจะพาไปดูกันนะครับ กรมอุตุแจ้งเตือนนะครับในช่วงของ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ ภาคใต้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ จากอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ที่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่อ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันทำให้ฝนสะสมในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และห่างจากฝั่งทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ภาคเหนือ อีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ ในตอนเช้าก็จะมีหมอกเพิ่มมากขึ้น ในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อน ในช่วงบ่ายค่ำดึกอาจจะมีฝนเข้ามาบางจุดบางพื้นที่ ความชื้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ฝนก็ตกเป็นบางจุด เน้นมีเมฆครึ้มเข้ามามาก ส่วนพื้นที่ไหนจะมีฝนกันบ้าง แอดมินจะพาไปดูด้านของข้อมูลข่าวสารความรู้จากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาเปิดเผยในเรื่องของหมอกและกลุ่มควันกลุ่มพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า หมอกที่เกิดขึ้นในตอนเช้าในช่วงนี้เกิดจากอะไรและอากาศเย็น อากาศหนาว มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงเกิดจากอะไร ทำให้ฝุ่นสะสมในช่วงลมอ่อนจึงเพิ่มมากขึ้น เกิดอะไรขึ้น เมื่ออากาศเย็นเจอกับลมอ่อน จะเกิดปรากฏการณ์ฝาชีครอบเมือง ทำให้ฝุ่นควันกลุ่มพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากรถยนต์และการเผา ไม่สามารถลอยตัวขึ้นสูงได้ เพื่อระบายอากาศออกไปได้จึงถูกขังไว้ อยู่เหนือพื้นดินในระดับที่เราหายใจพอดีนะครับ วิธีการแยกระหว่างหมอกกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หมอกคืออะไร หมอกคือละอองน้ำเล็กๆที่ลอยอยู่ใกล้กับพื้นดิน เกิดจากไอน้ำในอากาศเย็นตัวลง จนถึงจุดน้ำค้าง ทำให้เกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำ เหมือนเมฆที่อยู่ในระดับต่ำมาก เมื่ออยู่ในหมอกก็จะรู้สึกเย็นและมีน้ำเกาะบนผิวหนัง มักเกิดในช่วงเช้าและจะค่อยๆจางลงเมื่ออากาศอุ่นขึ้นหรือแสงแดดแผดเผาขึ้นมานะครับ ส่วนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร คือฝุ่นขนาดเล็กมาก จนมองไม่เห็น เมื่อสะสมมากก็จะทำให้อากาศขุ่นมัวคล้ายกับหมอกควัน เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ ไม่สมบูรณ์นะครับ เช่น ควันรถ การเผาทางการเกษตร โรงงานอุตสาหกรรม เมื่อสูดดมอาจจะทำให้เกิดการไอ คันคอ แสบจมูก ระคายเคืองผิวหนัง และสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันทุกช่วงเวลาเลยนะครับ ส่วนค่าดัชนีอากาศหรือ เอ คิว ไอ คุณภาพอากาศดีมากจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า คุณภาพอากาศปานกลาง ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย คุณภาพอากาศดี ยี่สิบหกถึงห้าสิบ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อย และมีผลต่อสุขภาพ สองร้อยหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ส่วนพื้นที่ที่แอดมินอยู่นะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้ ในด้านของ ไอ คิว Air อยู่ที่บริเวณพื้นที่อำเภอกันทรารมนะครับ เช้าของวันนี้อยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับ ซึ่ง ห้าสิบแปด นี้ก็จะอยู่ที่คุณภาพอากาศปานกลางนะครับ เพราะในช่วงนี้ไม่มีลม ที่จะมาช่วยในด้านของการระบายอากาศ อากาศจึงไม่ค่อยดีนักนะครับ คุณภาพอากาศก็จะอยู่ที่ระดับปานกลาง แต่ถ้าลมกระโชกแรงเข้ามา คุณภาพอากาศก็จะเริ่มดีมากขึ้นนะครับ ที่อื่นในด้านของค่า เอ คิว ไอ เท่าไหร่กันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ ในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ สามถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือนแล้วนะครับ ในช่วงวันที่ สามถึงหก ธันวาคมอากาศจะปิด ค่าฝุ่นพุ่งสูงขึ้นนะครับ งดกิจกรรมกลางแจ้งตอนเช้า หากจำเป็นควรสวมแมสตลอดเวลานะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศา และมีหมอกในตอนเช้า ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังในเรื่องของหมอกนะครับ ในการสัญจรในช่วงนี้ ระวังอันตรายจากอัคคีภัยจากอากาศที่แห้งนะครับบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วงเลยในช่วงนี้นะครับ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนแต่ฝนน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนมากตกบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ เป็นฝนเล็กน้อย เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุม บริเวณพื้นที่อ่าวไทยภาคใต้จะอ่อนกำลังลงนะครับ จากนั้น สี่ถึงหก ธันวาคมนะครับ เริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนนะครับ ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่งจากความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีน แผ่ปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้นะครับ จะแผ่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและลาวตอนบนในวันนี้ สาม ธันวาคม หลังจากนั้นก็จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ต่อไป ทำให้คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง อ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันนะครับ พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สามถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลทขึ้นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา ตอนล่างมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศเย็นในตอนเช้า มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารได้ทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ